สวัสดีค่ะ TopSib เบียนพาหนะและอาวุธยุทโธปกรณ์ทางกองทัพ เราต่างก็รู้แสนยานุภาพของมันดี ทั้งใหญ่ อลังการ และทรงพลัง ถึงการต่อกรหรือป้องกันประเทศจากฝ่ายตรงข้ามมาแล้ว แต่ใครจะเชื่อว่าพอถึงวันหนึ่งจะมีคนไปพบว่ามันถูกทิ้งไว้กลางทาง หรืออยู่ดีๆ ก็ไปโผล่ในที่ที่ไม่มีใครคาดคิดซะงั้น ว่าแต่สิ่งที่เจอคืออะไร เจ๋งหรือน่าเสียดายแค่ไหน ไปดูกัน ตอร์ปิโดเนีย หากใครผ่านไปแถวๆอ่าวพัก ทางตอนใต้ของทะเลบอลติกในโปแลนด์ คงพบเห็นสิ่งก่อสร้างหน้าตาประหลาด แต่ดูอลังการเหมือนอย่างในภาพ แต่ถ้าคุณรู้ว่ามันคืออะไรแล้วจะอึ้ง เพราะนี่คือศูนย์วิจัยอาวุธใต้น้ำคริกมาริน ที่กองทัพเยอรมันสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อทดสอบตอร์ปิโด เพิ่มเขี้ยวเล็บให้กับอาวุธลับสำคัญอย่างเรือดำน้ำ และไปโจมตีชาติต่างๆนั่นเอง แต่หลังการสู้รบจบลงสหภาพโซเวียตเข้ามายึดครองโปแลนด์ และใช้ศูนย์แห่งนี้สำหรับฝึกนักดำน้ำ และฝึกการใช้อาวุธใต้น้ำของทางกองทัพ เมื่อโซเวียตล่มสลาย ตอร์ปิโดเนียเลยถูกทิ้งร้าง จนเหลือเพียงโครงสร้างที่ทรุดโทรมอยู่กลางอ่าว ไว้พวกเราสงสัย ยังไงก็ตาม ปัจจุบันมันกลายเป็นจุดท่องเที่ยวดำน้ำยอดนิยม และเป็นที่อาศัยชั้นดีของเหล่าสัตว์ทะเล แต่ถ้ามีตอร์ปิโดโผล่มาแล้วก็ ตัวใครตัวเผือกนะคะทุกคน เครื่องบินแช่แข็ง ในพื้นที่แถบอาร์กติก อุณหภูมิหนาวจัดติดลบ ห้าสิบ องศาเซลเซียส คงไม่มีใครคิดหรอกว่า นอกจากน้ำแข็งและหิมะแล้ว จะมีอย่างอื่นซุกซ่อนรอให้ค้นพบด้วย โดยวันหนึ่งในปี สองพันสิบสอง กองทัพของสหรัฐ แคนาดา และสหราชอาณาจักร เข้าร่วมฝึกซ้อมทางทหารร่วมกัน และมีทหารบังเอิญไปพบเนินประหลาดสีขาว พร้อมกับอะไรสักอย่างยื่นออกมา เมื่อสำรวจดีๆ ถึงได้รู้ว่าสิ่งนี้คือซากเครื่องบิน ซี หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ Globemaster ถูกฝังอยู่ในธารน้ำแข็งโคโลนี ห่างจากแองเคอเรจไปทางตะวันออกราว หกสิบสี่ กิโลเมตร ส่วนสาเหตุของการ landing ตรงนี้ ได้กลายเป็นเครื่องบินแช่แข็งนั้น คาดว่าคงจะชนกับภูเขาเมาท์แกนเน็ตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง แต่ด้วยสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย และไม่สามารถระบุตำแหน่งเครื่องบินตกได้ ทำให้เครื่องบินถูกทิ้งอยู่ตรงนั้น และกว่าจะเข้าไปกู้ซากได้ ต้องรอน้ำแข็งละลายอีก สาม เดือน จะว่าไป นี่ถ้าทหารไม่ได้ไปซ้อมรบ ก็คงไม่มีใครรู้แง่แง่ซากเครื่องบินน้ำ พี บี วาย ไฟเอ คาตาลีนา ไม่ว่าใครที่ผ่านไปบริเวณชายฝั่งทะเลแดงของซาอุดีอาระเบีย ต้องพบกับซากเครื่องบินน้ำ พี บี วาย ไฟเอ คาตาลีนากันบ้างแหละ ว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ไง แน่นอนว่าเราไปเผือกมาให้แล้ว ว่ากันว่าคาตาลีนาลำนี้ โทมัสแคนดอล นักธุรกิจวัยเกษียณซื้อจากกองทัพสหรัฐ และนำไปดัดแปลงเป็นเครื่องบินท่องเที่ยว พร้อมกับครอบครัว เมื่อปี หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบ แต่ระหว่างจอดพักที่ชายฝั่งใกล้แหลม รัสอัน ชีคามิดดันซวย ถูกโจมตีจากอาวุธปืน เพราะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นเครื่องบินของศัตรู แต่ไม่รู้ว่าพวกเขาห้อยพระอะไรเลยรอดมาได้ ขณะที่เครื่องบินค่อยๆเป็นสารวันเตี้ยลงเตี้ยลง และไปเกยบนแนวปะการัง ก่อนที่พวกเขาจะได้รับการช่วยเหลือจากสถานทูตสหรัฐในเวลาต่อมา ขณะที่เครื่องบินก็จอดไว้ที่เดิมจนถึงปัจจุบัน แหม นี่ถ้าเขียนบนเครื่องบินไว้ชัดๆว่า ใช้เพื่อการท่องเที่ยวเท่านั้น อาจไม่สวยก็ได้นะ ว่าปะ รถถังเยอรมันที่หายไป ระดับพาหนะอย่างรถถัง ดูแล้วไม่น่าจะถูกขโมยกันได้ง่ายๆ แต่ที่บัลแกเรียกลับมีรถถังจำนวนมากถูกขโมยไปขายในตลาดมืด โดยเป็นรถถังที่เคยใช้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งทางบัลแกเรียได้รับอาวุธจากเยอรมันมามากมาย รวมถึงรถถังแพนเซอร์โฟร์และยานเกราะพิฆาตเจ็คแพนเซอร์โฟร์นับร้อยคัน เมื่อการต่อสู้สิ้นสุด บัลแกเรียเข้ากับโซเวียต และใช้เป็นกองกำลังต่อต้านนาโตจนโซเวียตล่มสลาย รถถังจำนวนมากได้ถูกทิ้งไว้ในฐานทัพร้างและแห่งโดยไม่มีการเหลียวแล และคาดว่าหัวขโมยคงไปพบเข้า ก่อนจะนำไปขายหาเงินเข้ากระเป๋าในเวลาต่อมา โชคดีตรงที่ไม่นานนี้เจ็คแพนเซอร์โฟร์ซึ่งเหลือเพียงหกคันในโลกที่หายไป ถูกตามคืนมาได้แล้วหนึ่งคัน เราก็หวังว่าพวกเขาจะตามคืนมาได้ทั้งหมดนะ เรือดำน้ำปริศนาที่หายไปถึงห้าลำ ขึ้นชื่อว่าของหายเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาและความพยายาม เหมือนกับทิมเทเลอร์ นักสำรวจมหาสมุทรผู้เชี่ยวชาญด้านหุ่นยนต์ใต้น้ำคือหนึ่งในนั้น ซึ่งใช้เวลากว่า ยี่สิบเก้า ปีในการค้นหาเรือดำน้ำที่สูญหาย แล้ววันหนึ่งเขากับทีมงานก็โชคดี ค้นพบเรือดำน้ำสหรัฐใช้งานเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ที่หายไปถึง ห้า ลำ อย่างเช่น ยู เอส เอส อาร์ ทเวลฟ์ ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง ถือเป็นเรือดำน้ำที่เก่าแก่ที่สุดที่ใช้ในการสู้รบกับกองทัพเยอรมัน ยู เอส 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 ยี่สิบหก และ ยู เอส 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 ยี่สิบแปด เป็นต้น เรียกว่าเจอครั้งเดียวมาเกือบทั้งกองทัพเลยล่ะ ทั้งนี้เขาเชื่อว่าสิ่งที่ทำไม่เพียงแค่การค้นหาซากเรือ แต่การค้นพบจะทำให้ครอบครัวสมาชิกผู้สูญเสียรู้สึกสบายใจเมื่อรู้ว่าคนที่พวกเขารักอยู่ที่ไหน แหม ทัศนคติดีแบบนี้เลยทำให้คุณพี่ทิมเทเลอร์ มงลงได้รับรางวัลพลเรือระดับสูงสุดจากกองทัพเรือไปเลย วิทยุลับใต้พื้นอพาร์ตเมนต์ การค้นพบครั้งนี้เกินคาดสุดๆ โดยเป็นอุปกรณ์สายลับใต้พื้นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในวอร์ซอ สภาพก็ไม่ได้เหมือนวิทยุทั่วไป เพราะมันถูกดัดแปลงเป็นเตาไฟฟ้าค่ะทุกคน เชื่อว่าเป็นของยานคาสกี สมาชิกขบวนการใต้ดินในโปแลนด์ ที่ใช้รับข่าวสารจากสถานีต่างประเทศ โดยเฉพาะ บี บี ซี ของอังกฤษ เฟรนช์เรดิโอ รอนเดสของฝรั่งเศส รวมถึงคอยส่งข่าวให้กับฝ่ายสัมพันธมิตร ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันเก้ ร้อยสี่สิบสอง ซึ่งทีแรกก็คงเป็นวิทยุทั่วไปแหละ แต่เนื่องจากมีการเข้มงวดตรวจสอบจากกองกำลังเยอรมันที่เข้ายึดโปแลนด์ทำให้ต้องมีการพังอุปกรณ์ต้องห้าม ด้วยการดัดแปลงวิทยุให้มีลักษณะเป็นเตาไฟฟ้า โดยที่ยังคงใช้งานรับฟังข่าวสารได้อยู่เหมือนเดิม ใครที่อยากเห็นว่าวิทยุเตาไฟฟ้าหน้าตาเป็นยังไง บึ่งไปดูที่พิพิธภัณฑ์ในวอร์ซอได้เลย อาวุธจากเบาะแสเสียงในเทปคาสเซ็ต ใครจะคิดว่าเสียงที่เล่าเรื่องราวการต่อสู้ของคุณปู่ที่อาจใส่เทปคาสเซ็ตไว้ จะกลายเป็นจุดเริ่มต้น จนทำให้ค้นพบอาวุธที่ซุกซ่อนเอาไว้หลายสิบปี โดยชายชาวโปแลนด์คนหนึ่งพบเทปเสียงของคุณปู่ฟรานซิสเซต สตาร์ซิก ที่เล่าถึงประสบการณ์ที่เป็นทหารผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชน เมื่อลองฟังดูแล้วรู้สึก เฮ้ย มันต้องแชร์แล้ว เลยมอบให้กับช่อง YouTube เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ History Hiking ก่อนจะอึ้งไปกว่านั้น มีเบาะแสการซุกซ่อนอาวุธเอาไว้ก่อนที่จะถูกโซเวียตบุก และจากการค้นหาด้วยเครื่องตรวจจับโลหะ และก็ได้พบอาวุธ ทั้งปืนกลมือ พี พี เอส ที่ผลิตในโซเวียต ปืนพกจากฝรั่งเศส ปืนลูเกอร์ และเมาเซอร์ของเยอรมัน ดาบไปปืน และกระสุนอีกจำนวนมาก นี่ได้มาจากเบาะแสแค่นิดเดียวเองนะ ได้มาเพียบเลย ปืนคาบศิลาในซากเรือ ใต้น้ำนอกจากจะมีสิ่งมีชีวิตแปลกๆแล้ว ยังมีพวกซากเรือและซากพาหนะทางทหาร รอค้นพบอีกเพียบ และในปี สองพันสิบสอง สมาชิกของหน่วยงานวิจัยในฟลอริดา ก็โชคดี ค้นพบซากเรือรอยัลลิกของอังกฤษ จมอยู่ในทะเล จึงค้นหาสิ่งของด้านในดู ก่อนจะพบกับปืนสามกระบอก ที่เต็มไปด้วยสนิมและสิ่งสกปรกเกาะเต็มไปหมด เมื่อนำขึ้นมาทำความสะอาด จึงพบว่ามันคือ ปืนคาบศิลา บิสติสบาวเบส ที่ยังมีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์ โดยคาดว่าปืนคาบศิลาเหล่านี้มาจากสมัยการต่อสู้เพื่อประกาศอิสรภาพอเมริกาที่ถูกพกมาในเรือด้วย แต่ขณะบรรทุกกองกำลังและผู้จงรักภักดีอพยพจากเมืองชาร์ลสตัน รัฐเซาท์แคโรไลนา ดันเกิดเหตุเรือล่มในเซนต์ออกัสติน รัฐฟลอริดา เมื่อปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ซะก่อน ทุกสิ่งก็เลยจมอยู่ก้นทะเลนานกว่า สองศตวรรษนี้แหละค่ะ ความลับเรือ The Gloucester ในยุคโซเชียลมีเดียกำลังนิยม ความลับต่างๆ มักถูกขุดคุยกันได้ไม่ยาก ทว่าการค้นพบเรือรบของราชวงศ์อังกฤษที่จมลงตั้งแต่เมื่อ สามร้อย กว่าปีที่แล้ว กลับปิดความลับไว้ได้นานกว่า สิบห้า ปี เรือลำที่ว่านี้ก็คือ The Gloucester ถูกพบโดยพี่น้องจูเลียนและลินคอล์น บานเวล ในปี สองพันเจ็ด นอกชายฝั่งเกรทยามัต แต่ไม่กล้าดีใจออกนอกหน้า เพราะต้องใช้เวลานานมากกว่าจะยืนยันว่าเป็นเรือ The Gloucester อีกทั้งเพื่อเป็นการป้องกันวัตถุโบราณอีกด้วย ส่วนการที่มาอยู่ตรงนี้ได้นั้น ว่ากันว่าเรือ The Gloucester อับปางลงนอกชายฝั่งตะวันออกของสหราชอาณาจักรเมื่อปี หนึ่งพันห ร้อยแปดสิบสอง ซึ่งเจมส์สจวตรัชทายาทของกษัตริย์ชาร์ลที่หนึ่งที่อยู่บนเรือสามารถหนีออกมาได้ก่อน เรือจะจมลงก้นทะเล และสามปีต่อมาได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าเจมส์ที่สองแห่งอังกฤษ เรียกว่าเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญต่อประวัติศาสตร์ชาติ และราชวงศ์ไม่น้อยเลยทีเดียว เกราะนักรบโรมัน จักรวรรดิโรมันยิ่งใหญ่มากในยุคก่อนคริสตกาล ทว่าการพบชุดเกราะของนักรบโรมันสมัยเมื่อ สองพัน กว่าปีที่แล้ว ในคานครีเช ทางตะวันตกเฉียงเหนือของเยอรมัน ถือเป็นจุดด่างพร้อยครั้งสำคัญของกองทัพโรมัน โดยนักโบราณคดีเชื่อว่าชุดเกราะที่พบเป็นหนึ่งในสามของกองทหารโรมันที่เปิดศึกกับชนเผ่าพื้นเมือง เชรัสซี ที่สมรภูมิป่าทอยโทบวก แทนที่ขุนศึกโรมันจะบดขยี้ศัตรูให้ราบคาบ กับถูกนักรบเผ่าเชรัสซี ที่นำโดยขุนศึกอาร์มินิอุส ถล่มจนแพ้ยับ เสียกำลังพลไปกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน นาย ถือเป็นหนึ่งในสองความพ่ายแพ้ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของจักรวรรดิโรมันเลยทีเดียว เอ๊ะ ไม่รู้ว่าที่แพ้นี่ ลืมดูฤกษ์ยามก่อนออกศึกหรือเปล่านะ ซากเครื่องบินมาตินฮันเดรดเอตี้เซเว่นบัลติมอร์ บริเวณนอกชายฝั่งของเกาะลิโนซาทางตอนใต้ของซิซิลีในอิตาลี ไม่ได้มีดีแค่ทะเลสวยงามเท่านั้น แต่ในปี สองพันสิบหก มีการพบซากเครื่องบินลำเบ้อเริ่มในระดับความลึกราวๆ แปดสิบห้า เมตรด้วยนะสิ งานนี้นักประวัติศาสตร์ต้องรวบรวมข้อมูลจากบันทึกทางทหารของอังกฤษ เครือจักรภพ และอิตาลี บวกกับความทรงจำของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เครื่องบินตก โดยใช้เวลาถึง หก ปี จึงสามารถระบุได้ว่ามันคือเครื่องบินทิ้งระเบิดมาตินฮันเดรดเอตี้เซเว่นบัลติมอร์ สังกัดฝูงบิน หกสิบเก้า ของกองทัพอากาศแห่งสหราชอาณาจักร ที่ประสบเหตุตกลงในทะเลนอกอิตาลี ระหว่างปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนจากกองทัพในมอนตา แต่ไม่แน่ชัดว่าเป็นเพราะถูกโจมตี หรือว่าเครื่องยนต์ขัดข้องกันแน่ แล้วคุณล่ะ คิดว่าเป็นเพราะอะไร มาคอมเมนต์กันได้เลย บังเกอร์เก็บหัวรบนิวเคลียร์ ณ หมู่บ้านเล็กๆที่เบรเซนิกา โคโรเนียทางตะวันตกของโปแลนด์ ไม่ได้มีเพียงธรรมชาติสวยงาม แต่มีคนไปพบซากบังเกอร์ สภาพทรุดโทรมอย่างหนัก มีอุโมงค์คอนกรีตขนาดใหญ่ที่โดดเด่น และเหลือป้อมปืนให้เห็นบ้างประปราย สืบแล้วพบว่ากองทัพโปแลนด์สร้างที่นี่ขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด แต่โซเวียตเข้ามาใช้งานในช่วงความขัดแย้งทางการปกครอง โดยมีการนำหัวรบนิวเคลียร์จำนวนมากมาติดตั้งไว้ในโปแลนด์ รวมถึงในฐานทัพแห่งนี้ด้วย ดังนั้นจึงถูกคุ้มกันอย่างแน่นหนา โดยกองทหารชั้นดี แถมมีรั้วลวดหนามไฟฟ้าป้องกันไว้ถึงสามชั้น แต่ที่แน่ๆ เราว่านะ ชาวบ้านใกล้เคียงคงไม่รู้หรอกว่ามีอาวุธมหาปลัยอยู่ใกล้ๆตัวแค่นี้เอง ขอบคุณที่รับชมวิดีโอ ถ้าคุณอยากอร่อยจุใจกับ TopSibBox ชมใหม่ เต็มไปด้วยขนมแสนอร่อย สั่งซื้อได้ที่ไลน์นี้นะคะ บาย